ความดันไม่ลดลงเลย ลองเช็คสามข้อนี้ดูค่ะทุกคน ข้อที่หนึ่ง คุณมีน้ำหนัก เกินหรือเปล่า อ้วนอยู่หรือเปล่า ข้อที่สอง คุณกินยารักษาโรคความดันอย่างสม่ำเสมอไหม ตรงเวลาหรือเปล่า กินบ้างไม่กินบ้างหรือเปล่า หรือบางทีคือคิดเลยว่าไม่กินละยาความดันถึงกินไปความดันก็ไม่ลดลง อันนี้ขนาด ทำบ้างไม่ทำบ้างนะคะ ความดันยังขนาดนี้ แล้วหากคุณไม่กินยารักษาโรคความดันเลย ความดันจะสูงขนาดไหนใช่ไหมล่ะคะ ข้อที่สามนะคะ มีการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อยู่หรือเปล่า หากดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็ควรจะต้องลดละเลิกบ้างนะคะ จะทำให้ความดันเนี่ยค่ะ คุมได้ดียิ่งขึ้นนะคะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมวัดความดันอย่างสม่ำเสมอด้วยนะคะ ตรงเวลากันก็ยิ่งจะดีเช้าเย็นค่ะทุกคน แล้วก็ควรจะต้องวัดความดันก่อนกินยารักษาโรคความดันด้วยนะคะ ความรู้ในวันนี้นะคะ เพื่อนๆพี่ๆสามารถแชร์ออกไปได้เลยค่ะ จะทำให้คนที่มีภาวะความดันโลหิตสูงได้รับการรักษาอยู่แล้วความดันเขาไม่ลงสักทีจะได้รู้นะคะ พิจารณาตัวเองว่าตัวเองมีปัจจัยดังกล่าวนี้หรือเปล่านะคะ ความจริงมันมีอีกหลายปัจจัยนะคะทุกคนไว้คุยกันต่อไปในครั้งหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ